สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะมาไหว้ไข่ก่อนไปทำงานเนาะ ให้ดูนะคะ วันนี้วันนี้คือแล้วแต่สะดวกนะ บางคนก็บอกไหว้ธูปดอกหนึ่ง บางคนก็บอกสามดอก นี่จะไหว้สามดอก เคยก็คือไหว้แล้วแต่นะคะ ถ้าจะติดตั้งจิตอธิษฐานเอานะ แต่ว่าบางคนเขาก็ต้องเอาตามสูตร แต่บางคนก็บอกเขาจุดธูปดอกเดียวแล้วก็อธิษฐานบูชาคาถาไข่สามไอจบเดียว แต่แต่ยอจะวันนี้ธูปสามดอก แล้วก็บูชาสามจบเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีเจมหาเทโรลภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีเจมหาเทโรลภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีเจมหาเทโรลภะลาภาภวันตุเม สาธุขอให้ลูกมีความสุขครอบครัวลูกมีความสุขความเจริญขอบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ช่วยดลบันดาลให้มีลูกมีการมีงานได้งานร้อยสร้อยได้ประจำนะเจ้าค่ะมีโชคมีลาภไม่ได้โชคมีลาภก็ให้ได้เงินได้ก็ได้การได้งานมาตลอดแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆก็จะมีเอ่ออันนี้ก็จะเป็นเมื่อคืนนี้ มีสัมผัสเข้าไปบอก เห็นเขาแบบเห็นขนมเปี๊ยะเขาของเขาชอบก็เลยไปถวายวันนี้ถวายขนมเปี๊ยะแล้วก็จะมีน้ำส้มเหมือนของเด็กอะที่เด็กชอบนะคะขนมอะไรก็ได้ก็มีน้ำเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วแล้วก็มีหนังกระติกเขาหลุดแต่ยังไม่ได้ผูกให้ มีหนังกระติกที่หลุดไปยังไม่ได้ผูก แล้วก็จะนี่เป็นเอ่อพลุอะค่ะยังไม่ได้จุดให้เขาอีกห้าร้อยดอกนะคะ นี่ก็ชุดทหารที่แบบของานเขาได้ขอหน้าที่การงานได้ก็ก็มาถวายเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปถวายให้ใครใช้ก็ได้นะคะอ่าวันนี้ก็จะให้ดูแค่นี้ค่ะ แต่ถ้าถ้าใครสนใจจะบูชานะคะ ก็จะมีเพจของน้องอันสิบสองนำโชค เดี๋ยวจะจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคือทยอก็ไม่ได้จะไปหาผลประโยชน์อะไรให้หรอกค่ะพอดีถามน้องเขาแล้ว เลยบอกว่าเออให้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 ไปคุยไปบูชาเอาเองนะคะ เพราะว่าทยอก็บูชามาก็ อันนี้ของที่มาจากวัดนะคะ เพราะน้องน้องเขาจะเอ่อติดต่อกับวัดอยู่นะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับรูปภาพนี่ก็คือน้องเขาตั้งจิตว่าถ้าใครไม่มีปัจจัยหรือเงินที่ไปบูชาที่แพงๆนะคะไอ้ไข่เขาก็เลยบอกตั้งจิตว่าให้ให้ ให้มาสื่อบอกเขาก็เลยน้องเขาก็เลย ฝันว่าเป็นเป็นรูปพัดไอเนี่ยรูปโปสเตอร์ของไอ้ไข่อันนี้นะคะลอยขึ้นมา เขาก็เลยปริ้นออกมาให้บูชาค่ะ เขาก็เลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือตาวัดที่ที่ที่อันทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วก็นี่ผ้ายันผ้ายันก็จะมีประจำวันเกิดนะจริงๆแล้วคนวันศุกร์อ่ะ ทายอเกิดวันศุกร์จะเป็นสีฟ้าแต่ว่า ทายอจะถูกโฉลกกับสีชมพูค่ะก็เลยต้องบูชาสีชมพู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปสอบถามน้องได้น้องก็ให้คำแนะนำนะคะเมื่อคืนนี้ อ่าได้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 คุยไปทาง นั่นกับน้องแล้วน้องเขาก็ให้ลิงก์มาเพราะว่าทายอเคยเคยมีไลน์ ไอ ดี ไลน์น้องแต่ว่าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วมันหายไป ก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าใครมีใครสอบอะไรสอบถามหรือก็ อยากรู้อะไรก็คือ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีอีกค่ะสวัสดีค่ะ แต่ว่าทยอจะได้เรื่องการงานนะคะของานขออะไรได้ค่ะ แค่นี้นะคะความรู้เล็กน้อยสวัสดีค่ะ